พลเอกสุกริฟฟี่ไซนาวอาบิดินเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียนะคะและได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ผู้อำนวยความสะดวกจากประเทศมาเลเซียในครั้งนี้ก็แสดงความมั่นใจค่ะว่าจากนี้ไปก็น่าจะได้เห็นการเต็มอกเต็มใจของหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่จะร่วมพูดคุยสันติสุขและน่าจะส่งผลให้เกิดสันติสุขในพื้นที่ชายแดนจังหวัดภาคใต้ของไทยได้ค่ะ ทำไมพลเอกสูกิฟฟี่ถึงมั่นใจมากขนาดนี้ได้บอกกับคุณเทพชัยยองในการให้สัมภาษณ์พิเศษค่ะยเงินุปินปรตูริมเงนและทุกคังเราเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วดูเหมือนจะเป็นคำพูดที่สะท้อนความมั่นใจของพลเอกซูกิฟฟี่ได้ดีที่สุดเป็นเวลาสามวันเต็มๆที่พว่มเนยความสะดวกมาเลเซีย เดินทางไปพบกับคนกลุ่มต่างๆในจังหวัดนราธิวาสยะลาและปัตตานีเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อกระบวนการเจรจาสันติภาพก่อนหน้านั้นพลเอกสุกิฟลีได้พบกับตัวแทนกลุ่มแยกดินแดนทุกกลุ่มที่อยู่ในมาลเลเซียไม่ว่าจะเป็น BRN พูโลหรือมาราปัตตานีเป้าหมายคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายต่อกระบวนการพูดคุยสันติสุข I have seen the aura uh, of uh, positive aura from everybody, uh, from academia to the people in the street. Uh, this morning, I went to have uh, a visit at the marketplace, and uh, I have roti at one of the stall. And everybody seems to know me, and seems to be very happy uh, with the visit. I should say that uh, is more than 50%, 50 saw so that. There light at the end the tunnel and, uh, this percentage like end Keep is and on of Mo up ในการพูดคุยสันติสุขที่จัดขึ้นในประเทศมาเลเซียเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาข้อตกลง,งสำคัญคือการมีสิ่งที่เรียกว่าแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติภาพแบบองค์รวมหรือที่เรียกกันว่ารถแมบปบแต่ในความเห็นของพลเอกซูคิฟลีความคืบหน้าตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้2ปี จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายเปิดใจกว้างในการเจรจา Two years uh, uh, is a good time frame Perhaps uh, um, everybody should have uh, Pardon me to use this word big mind to ensure that you agree to disagree on certain thing you have uh, we have got to to practice the win-win win situation Uh, we cannot be winner takes all. Uh, in, in complete resolution, i think that is one thing that everybody should cherish. Then, and, and it must come from the heart, uh, from the, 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 the outlook that at the end of the day, at the end of the day, we want peace. so we have got to take some. we have got to lose some. but do you think you have seen the commitment from both sides? yes. A, that's why from the start i say, that is a positive error a uh, uh, aura in in every discussion and in every outlook and, and, and also the mannerism and the behavior uh it is not a drama or whatever i've seen with my own eyes i'm confident that uh, we will uh come to a conclusion one day แต่บททดสอบว่าข้อตกลงบนโต๊ะเจรจาจะมีความหมายแค่ไหนน่าจะมาพร้อมกับเดืนดอนรอมฎอน หรือเทศการถือศีลอดพวกหน่วยความสะดวกมาเลเซียมีความมั่นใจแค่ไหนว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะร่วมมือกันหลีกเลี่ยงความรุนแรงในเดือนศักดิ์สิทธิ์นี้ Think the owner in both uh, Royal t a g o v e r n m um, e n t and b r n I think um, uh, both knows the sensitivity uh, sensitivity issues Uh, both must try to accommodate each other. Um, uh, there must be a tolerance in any action, be it the space tolerant or the space uh, of the mind. So uh, that's why I'm saying that uh, we must have a big mind to be able to do this. Uh, the honor is on both party. I, I, I can only facilitate. I have no. Uh, uh, power. I, I, I feel that need the power don't to do feel need I I พลเอกซูกิฟลีมีความมั่นใจว่าตัวแทนของ BRN ที่ร่วมในการพูดคุยได้แสดงความมุ่งม,มั่นที่จะร่วมกันทําให้เกิดสันติสุขขึ้นแต่ก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่ฝ่ายนําของ BRN จะควบคุมฝ่ายปฏิบัติการในพื้นที่ให้หยุดใช้ความรุนแรงได้ในทันทีและก็มีความเห็นว่า ความรุนแรงในพื้นที่จะยุติลงได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายคือทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายติดอาวุธต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน uh, learning from from m i n a n a o learning from อเช uh, easier said than done uh, it's not easy uh, to control uh, people on the ground uh, sometimes there is break of communication uh, sometimes misunderstanding And sometimes emotion uh, overrule the instruction. Uh, however, um, uh, BRN, uh, I've spoken to BRN, um, uh, uh, asking them uh, to speak uh, to the people to tell what is the agenda. I think if they understand what is the roadmap, what is ahead. Um, um, uh, violence can be stop and uh i also i spoken to general wan lop uh to make sure that uh, both party reciprocate uh, action uh that uh, to give uh, uh c o n f i d e n c e คนที่มีบทบาทสําคัญที่สุดคนหนึ่งในการทําให้กระบวนการพูดคุยสันติสุขเดินหน้าต่อไปได้ ก็คือนายกรัฐมนตรีอันวาอิปะระหิมของมาเลเซียอันวายืนยันกับไทย PBS ในการสัมภาษณ์พิเศษระหว่างเยือนกรุงเทพเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่ามาเลเซียมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยรัฐบาลไทยหาทางออกอย่างสันติให้กับสถานการณ์ในภาคใต้และมีความเชื่อมั่นว่าพลเอกซูกิฟลีมีความพร้อมทั้งทางด้านประสบการณ์และความเข้าใจต่อปัญหาในพื้นที่เพื่อทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับกระบวนการพูดคุย ระหว่างตัวแทนรัฐบาลไทยและกลุ่มกบฏความไม่สงบ He told me uh to facilitate first is a domestic issue second um uh, I must produce chemistry to ensure that uh, the c o n f i d e n t deficit go down quickly so that everybody uh, is confident on uh, Malaysia To be the facilitator, inclusivity, uh, transparency, and we do not have any hidden agenda. So he said to me, Do whatever I can to make sure that progress uh, will be achieved. And at the end of the day, um, uh, it is our closest neighbor. Uh, we share a lot of history, we share a lot of culture. So let us. work together to make sure that um uh, situation will get better and uh, peace forever